สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุก็จะมาแกะมะม่วงกวนส้มลิ้มนะคะ ที่ตากไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แกะออกค่ะ เอาเก็บเอาไว้ทานนะคะ เป็นมะม่วงกวนที่สุกนะคะ ที่เราทานไม่ทันนะคะ ก็ขายไม่ทันอะไรอย่างนี้ค่ะ ปีนี้มะม่วงดกมาก ก็มาทำการแบบ อันนี้โบราณนะคะ สืบทอดมานะคะ คนโบราณเขาถนอมอาหารทานนะคะ เขาถนอมอาหารค่ะ ป้าก็ทำมาแต่เด็กนะคะ แม่ป้าเขาทำให้ทาน ไปเก็บมะม่วงค่ะ มาแล้วก็ทำค่ะ นี่ค่ะก็ลอกออกนะคะ ลอกออกแล้วก็พับนะคะ เพื่อจะใส่กล่องหรือใส่ถุงแพ็คไว้ทานนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ทำได้เยอะแล้วนะคะ ทำได้เยอะแล้วนะคะ พับแต่บางคนเขาก็ม้วนนะคะ บางคนเขาก็ม้วนเหมือนทองม้วนนะคะ บางคนเขาก็ม้วน ม้วนเอานะคะ บางคนเขาก็ม้วนแบบนี้นะคะ มีหลายแบบ เป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งของคนโบราณนะคะ เขาจะเก็บไว้ทานนะ เวลาหน้าไม่มีมะม่วงแล้ว นี่ค่ะ ม้วนแบบนี้ก็ได้นะคะ บางที่เขาก็ทำเป็นอุตสาหกรรมเลยนะคะ ขายได้ค่ะ นี่ค่ะ ขายได้ นี่ค่ะ บางคนเขาก็เอาใส่จานนะคะ จานสังกะสีสมัยก่อน ตากแดดนะคะ สมัยป้าเป็นเด็กก็เก็บใบทองค่ะ ใบทองเอามาตากนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ใบทองขึ้นเยอะ ใช้ทีเดียวก็ทิ้งเลย แล้วร่อนง่ายค่ะ ใบทอง มะม่วงกวนนะคะ คนกรุงเทพ คนที่เขาเรียกมะม่วงกวน แต่บ้านของคุณป้านะคะ ของป้าสุขนี่ เรียกส้มลิ้มนะคะ เพราะว่าป้าสุขเป็นคนอุตรดิตถ์ เรียกตามภาษาพื้นบ้านนะคะ นี่ค่ะ ส้มลิ้มนะคะ เรียกส้มลิ้ม